สวัสดีค่ะ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot De Nlin นะคะ วันนี้พี่หมอเปิดพลังงานความรักของชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 21 กันยายน ซึ่งเป็นการนับวันที่แบบทางตะวันตก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ซึ่งเป็นการนับวันที่แบบทางตะวันออก หรือทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ และคนที่เกิดราศีกันย์นะคะ คุณเป็นธาตุดิน คุณจึงเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของคุณจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบช้าๆนะคะ แต่ว่ายั่งยืน แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความอดทน แล้วก็เป็นคนที่เรียบง่ายสมถะนะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญา แล้วก็มีความคิดที่เป็นเหตุและเป็นผล แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค แล้วก็เป็นคนที่ออกจะเราเป็นคนระวังตัวนะคะ ระวังตัวก็คือประมาณเหมือนถือตัวนะคะ แล้วก็ชอบความสะดวกสบาย แต่ข้อเสียก็คือจะมีการแบบว่ามีความรู้สึกแบบดื้อรั้นอยู่ในตัวด้วยนะคะ และพลังงานที่พี่หมอเปิดนะคะก็คือเป็นพลังงานแบบทั่วไป ซึ่งจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ และพลังงานบางครั้งนะคะ อาจจะสลับกันระหว่างคุณสองคนก็ได้นะคะ ในเรื่องเรา ที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวพันกันนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันระหว่างคุณสองคนได้ แล้วก็พลังงานที่พี่หมอเปิดคือมันไม่ใช่เป็นส่วนตัวนะคะ ก็คือมันเป็นส่วนรวม ก็บางช่วงหรือบางจังหวะที่มันไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าคิดว่าเป็นตัวเองนะคะ ก็คือเลือกรับแต่พลังงานบวกไป อันไหนที่ไม่ดีหรือไม่สบายใจอะนะคะ คืออย่ารับหรือว่านำติดตัวกลับไป และพลังงานที่พี่หมอเปิดนะคะ ก็คือจะมีพลังงานตั้งแต่ วันนี้ถึงวันที่ 15 กันยานะคะ ก็คือเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเร็วหรือช้าคือขึ้นอยู่กับพลังงานตัวของ คุณเองนะคะ ที่จะดึงดูดเรื่องไหนเข้ามาก่อนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ คือ ไม่ว่าจะเป็นพรหมลิขิตโชคชะตาลิขิตก็แล้วแต่นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในศีลในธรรม เราทำตัวดีปฏิบัติดีนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดกับเรารับรองได้เลยว่ามันไม่หนักนะคะ ไม่หนักแล้วก็มีทางออกสามารถแก้ไขได้ คือให้เรามีสติแล้วก็ให้อยู่ในศีลในธรรมนะคะ ก็คือ ทุกอย่างแก้ไขได้หมดนะคะ แค่เรามี ศีลธรรมแล้วก็คุณธรรมความดีนะคะ สามารถที่จะแก้ไขทุกอย่างได้ ทุกๆเรื่องนะคะ พี่หมอมั่นใจ แล้วก็พี่หมอฝากนะคะ ฝาก กดติดตามนะคะกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์พี่หมอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอแล้วก็ถ้ามีโฆษณาเข้ามาก็ถือว่า สนับสนุนช่อง Tarot De Nlin ของพี่หมอนะคะก็ดูโฆษณาให้กันหน่อยนึงนะคะ นั้นเรามาเปิดดูพลังงานความรักนะคะของชาวราศีกันย์ว่าที่ผ่านมาชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คือกันน่ะ คุณยังตัดใจไม่ได้คุณยังเลือกอะไรไม่ได้นะคะคุณก็เลยเครียดเพราะว่ามีคนบางคนน่ะนะคะ เขายังไม่ได้ทิ้งกันไปซะเลยทีเดียวนะคะมันยังมีการวนๆเวียนๆไปๆกลับๆอยู่กับกันนะคะแล้วกันก็ยังยึดติดนะคะยังยึดติดกับเขาด้วย แล้วก็ มีคนเก่าๆของกันน่ะเข้ามาด้วยนะคะมีคนเก่าๆของกันน่ะเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เลยทำให้กันน่ะก็คือตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าจะเอาอย่างไรดี นะคะ แล้วก็มันจะมีการช่วยเหลือกันด้วยนะคะคนช่วยเหลือของกันน่ะที่มาช่วยเหลือกันหรือมาดูแลกันหรือกลับมาผูกพันกับกันอีกรอบอ่ะ เป็นได้ทั้งคนรักเก่าของกันแล้วก็เป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือกันโดยที่แบบ มี ช่วงอายุห่างกันพอสมควรเลยนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ก็เลยทำให้กันน่ะยังเลือกไม่ได้แล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาอย่างไรดีกับชีวิตนะคะก็คือเครียดอยู่นะคะเครียดอยู่แล้วก็มีการ วนๆเวียนๆไปๆกลับๆของคนเก่าๆของกันด้วยนะคะ มาดูว่าแล้วคนของที่กันคิดถึงที่แบบว่า มีการผูกพันกัน นะคะมีการผูกพันกันแล้วก็มีความเกี่ยวพันกันเนี่ยคือเขาเป็นอย่างไร ก็คือเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นอ่ะคือมันเป็น โชคชะตาเนาะโชคชะตาที่เขาทำหรือเขานำพามาแล้วอ่ะให้มันต้องเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะเพราะว่าคนของกันอ่ะเขาก็เครียดอยู่นะคะเขาเครียดอยู่แล้วเขาก็พยายามยื้อนะคะเขาก็พยายามยื้อ พยายามที่จะแบบ กลับมาหากันอยู่นะคะ กลับมาหากันอยู่แต่เพียงแต่ว่า มันมี คนเก่าๆนะคะคนเก่าๆมากันท่าไว้นะคะ กันท่าไว้ ทำให้เขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงครอบครัวได้นะคะ เขาไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงครอบครัว ได้โดยสะดวกนะคะเวลาเขาจะทำอะไรหรือว่า จะกลับมาหรือว่าจะมาหากันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอีกบุคคลหนึ่งนะคะคอยกันคอยอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาไม่สามารถที่จะเข้าถึง ในครอบครัวหรือเข้าถึงกันได้โดยแบบสะดวกนะคะ แล้วมาดูกันนะคะแล้วปัจจุบันนี้กันเป็นอย่างไร ถ้าพูดถึงจริงๆแล้วนะตอนนี้ก็คือกันก็เหมือนกันได้อิสระอยู่นะคะตอนนี้ กันก็ได้อิสระอยู่แต่ถามว่า กันมีความสุขไหมกันก็ไม่ได้มีความสุขเลยนะตอนนี้ก็คือกันก็อยู่กับตัวเองนี่แหละก็คือก้มหน้าไม่ได้มองอะไรนะคะคือไม่มองใคร ก็คืออยู่กับความเป็นจริงอยู่กับตัวเองนะคะแต่คือกันก็ไม่ได้ขัดสนอะไรนะคะก็ไม่ได้ขัดสนอะไรแต่ถามว่าเหงาไหมอ่ะเหงา กันเหงาเลยแล้วก็ บางครั้งก็โกหกตัวเองด้วยนะคะกันบางครั้งกันก็โกหกตัวเองด้วย คือ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ คือมันจะงงๆกันหน่อยนะคะว่าตัวสรุปแล้วก็คือ การมีบุคคลอื่นเข้ามาหรือว่าเขาเป็นคนมีบุคคลอื่นเข้ามากันแน่นะคะ แต่กันนะมีความรู้สึกว่ากันนะโดนทอดทิ้งนะคะ กันนะมีความรู้สึกว่ากันนะโดนทอดทิ้ง โดยที่แบบกันก็ไม่ได้คิดมาก่อนนะคะว่ามันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะคะคือลึกๆแล้วของกันก็มีความคิดแบบนี้เหมือนกัน แต่ถามว่าอิสระที่กันได้มาเนี่ย กันอยากได้ไหมก็เหมือนทำให้กันได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง มีเวลาที่จะคิดตึกตองอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่กันก็คือ เหมือนโกหกตัวเองอะนะคะว่าตัวเองอะโดนทิ้ง โดนโกหก โดนหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว จากหน้าไพ่พี่หมอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครทิ้งใครนะคะเนี่ย ว่าใครทิ้งใครแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าดูแล้วอะก็คือ มันมีอีกบุคคลหนึ่งเข้ามานะคะอาจจะมีการเข้าใจผิดกันก็ได้ถ้าอีกคนหนึ่งเดินออกมานะคะแล้วมาดูนะคะแล้วคนของกันเขาเป็นอย่างไร คือเหมือนว่าเขามารู้ความจริงนะคะคนของกันอ่ะ เขามารู้ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ทำให้เขาว่าจบจากกันไปแล้วเขาก็คือ พยายามอยู่กับตัวเองให้ได้นะคะพยายามอยู่กับตัวเองให้ได้แล้วก็พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองอะนะคะควบคุมอารมณ์ตัวเองคือไม่ให้โมโห ไม่ให้โมโหไม่ให้ใจร้อน กับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันก็ได้นะคะเนี่ยคุณสองคนอาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันก็ได้กับบุคคลที่สาม ที่เข้ามา แต่คือคนของกันน่ะ เขาก็เครียดนะคะเนี่ยเขาเครียดนะคะ คือเหมือนเขาไปรู้ความจริงอะว่ากันมีใครอีกสักคนหนึ่งอะนะคะเนี่ย มาดูไพ่สรุปนะคะว่าสรุปแล้วคุณสองคนเป็นอย่างไร คือการ คุณไม่ได้เลิกกันหรอกนะคะกันคุณน่ะไม่ได้เลิกกันหรอก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นเพียงแค่ให้คุณสองคนก็คือแบบ หลุดกันออกมาแล้วต่างคนต่างอยู่นะคะต่างคนต่างอยู่เพื่อที่สำรวจตัวเองอะนะคะเพื่อจะสำรวจตัวเอง เนี่ยแล้วเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวคุณจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์มาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะจริงๆคุณเนี่ยก็คือเป็นคู่กันนี่แหละคุณคือคู่กันและคุณก็เป็นคนที่แบบศีลเสมอกันด้วยนะคะ คือคุยอะไรกันนะคุยรู้เรื่องแต่คือมันเป็นช่วงจังหวะโชคชะตา ที่ณตอนนี้ทำให้คุณเข้าใจผิดกันนะคะทำให้คุณเข้าใจผิดกัน เลยต้องแบบหยุดความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ก็หยุดนิ่งไปก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ณตอนนี้คุณก็เลยหยุดนิ่งกันไปแต่เดี๋ยวคุณจะได้กลับมาพูดคุย แล้วก็กลับมาทำความเข้าใจมาตกลงกันนะคะแต่ณตอนนี้ก็คือมันยังเป็นการที่หยุดนิ่งกันอยู่นะคะเหมือนต่างคนต่างอยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ ถามว่า คนของกันอยากกลับมาไหมเขาอยากกลับมาแต่เขาเข้าไม่ถึงตัวกันนะคะ เพราะมันมีบุคคลที่สามอ่ะเหมือนกับคอยแทรกกลางอยู่อะนะคะเขาก็เลยเข้ามาไม่ถึงกัน แต่คุณสองคนเนี่ยจะได้มาทำความเข้าใจมาปรับความเข้าใจกันอยู่นะคะ แต่เพียงว่าตอนนี้ก็คือแบบว่า ต่างคนต่างอยู่อะนิ่งอะนะคะนิ่งใส่กันอยู่นะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวคุณกลับมาแน่เดี๋ยวคุณกลับมา คุยมาเคลียร์กัน แต่เพียงแต่ว่ามีอะไรก็คือคุยเคลียร์นะคะอย่าเก็บ แต่ดูจากหน้าไพ่แล้วคือคุณน่าจะไม่เก็บนะคะมีอะไรก็น่าจะคุยแล้วก็น่าจะเคลียร์กันจบอยู่นะคะ คือแต่ว่าณตอนนี้คือให้เวลากันก่อนให้เวลากันก่อนนิ่งๆกันไปก่อนหน่อยนึงแล้วก็ เดี๋ยว พลังงานจะดึงดูดกันเข้ามาเองนะคะเดี๋ยวจะดึงดูดกันเข้ามาเองแล้วคุณจะได้มีโอกาสได้เคลียร์กัน นะคะ เผอิญเขาไปไม่ไปรับรู้เรื่องอะไรเข้ามานะเขาก็เลยทำให้แบบว่าตัดสินใจแล้วจบเลยแต่จริงๆเขาพยายามแล้วเนี่ยพยายามที่จะไม่ใจร้อนพยายามที่จะไม่ทะเลาะพยายามที่จะไม่มีปัญหากันแล้วนะคะ ก็เหมือน เขาเดินออกไปนิ่งๆนะคะไม่ได้พูดไม่ได้เคลียร์ออกไปนิ่งๆนะคะ แต่เดี๋ยวได้กลับมาคุยได้กลับมาเคลียร์กันอยู่นะคะก็ให้กันโชคดีนะคะก็รอหน่อยนึงนะคะรอคอยกันหน่อยนึงแล้วก็ ถ้าเห็นเขาเข้ามา แล้วเห็นมีอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเปิดประตูรับเขาหน่อยนึงนะถ้ายังรักกันอยู่อ่ะก็เปิดประตูรับเขาหน่อยแล้วก็มีอะไรก็คุยแล้วก็เคลียร์กันนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาก็ปรับ ความรู้สึกเขา เยอะพอสมควรแล้วล่ะนะ ก็คือเขาจะไม่ใจร้อนแล้วก็ไม่ทำอะไรที่แบบว่า คือ จะไม่ใช้คำพูดหรือไม่ใช้อะไรที่แบบรุนแรงแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็พยายามปรับแล้วค่ะปรับแล้วก็คืออยู่นิ่งแล้วนะคะแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนกับ เย็นลงแล้วแล้วก็คือมีอะไรคุยกันได้พูดกันได้นะคะเคลียร์กันได้ นะคะก็คือให้เวลากันอีกนิดนึงนะคะ ก็ให้โชคดีนะคะกันแล้วก็ชาวธาตุอะไรราศีอะไรนะคะที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับกันนะคะ ก็จะมีทั้ง ธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร แล้วก็จะมีเป็น ธาตุไฟนะคะมีเมษมีสิงห์แล้วก็มีธนู มีธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก ธาตุลมไม่ค่อยมีนะคะ ธาตุลมก็มิถุนตุลกุมก็เข้าไม่มีส่วนร่วมส่วนเกี่ยวพันนิดหน่อยเองนะคะ ก็มีอะไรปรับความเข้าใจกันนะคะโอกาสยังมีอยู่โอกาสยังรออยู่ข้างหน้านะคะโอกาสในการกลับมาที่พัฒนาความสัมพันธ์กันแล้วก็เคลียร์กันยังมีอยู่เพราะคุณก็คือเป็นคู่กันนะคะเพราะว่าศีลเสมอกันอยู่นะคะมีอะไรก็น่าจะคุยเข้าใจกันอยู่ ก็พี่หมอก็ฝากเหมือนเดิมนะคะฝากกดติดตามพี่หมอช่อง Tarot De Nlin แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะเวลาพี่หมอลงคลิปไปก็จะได้เห็นกันแล้วก็ได้เข้ามาดูกันให้กำลังใจพี่หมอกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ